ไหมถ้าเกิดว่าหลักฐานนั้นมันน่าจะเชื่อถือได้อะไรเงี้ย
ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาข่มขู่ให้ผมหยุดวิจารณ์อีกเขาก็ทำผิดรัฐธรรมนูญอีก
อืม อ่า
คือตายอย่างเดียวนายเต้เนี่ย
อืม
เขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะมีพฤติกรรมขัดรัฐธรรมนูญได้ไงอ่ะ
ครับ
เออนะ
หมายความว่าพี่ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ในในกรอบของกฎหมายที่เราสามารถทำได้
วิพากษ์วิจารณ์ต่อไป ใช่มันเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไง
อืมอืม
นะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถึงแม้ไม่ได้เป็นทนายแต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ครับ อืมอืม
เอ่อเขาบอกว่าก่อนหน้านี้พี่เคยพูดว่าพี่จะหยุดไม่พูดและเรื่องคดีแตงโม
ครับ ครับผมพูดในรายการโหนกระแสจริงแต่หลังจากนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเขามาสอบถามไงก็แสดงว่าความรู้ประสบการณ์ผมเนี่ยหรือความคิดเห็นหรือทางกฎหมายมันน่าจะมีประโยชน์กับประชาชนไงเราก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเนี่ยและอย่างสสเต้ก็ไม่ใช่พ่อผมด้วยจะมาสั่งผม
อืม อืม เออ
เออถ้าพ่อผมไปอย่างหนึ่งนะผมไปดูในทะเบียนบ้านแล้วชื่อพ่อผมไม่ใช่ในในมงคลกิจ
เออ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่พ่อผมก็สั่งผมไม่ได้นะครับผมเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
อา แล้วพี่ไม่กลัวอิทธิพลเขาเหรอในเมื่อเขาเป็นถึงนักการเมืองแล้วตอนนี้เหมือนเครือข่ายเขามีทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับเขาที่เป็น เอฟ ซีมาอยู่ในเพจพี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
เออก็ผมกลัวผมเลยต้องไปกองปราบแล้วผมได้แจ้งกับโฆษกตำรวจแล้ว
อ่า ครับ
ว่าเรื่องนี้ต้องดูแลผมเพราะว่า
อืม
เอ่อไม่รู้ว่านายมงคลกิจเนี่ย
ครับ
จะส่งคนมากระทืบเมื่อไหร่อะไรต่างๆตอนนี้ผมแจ้งโฆษกเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
โทรหาพลตำรวจตรียิ่งยศแล้วว่ายังไงพี่ยิ่งยศดูแลผมด้วยนะ
ครับ
นะเออ
ทางครอบครัวเป็นไงบ้างหลังจากที่ข่มขู่แล้วตอนนี้
ครอบครัวตัวนี้ผมก็หวาดผวาเลยหมาผมเนี่ยแบบตกใจเลย
เออน้องน้องเฮงเป็นไงบ้างตอนนี้
พอเขาบอกสสมาเงี้ยห้อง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 โอ้โห
มันรู้
ห้องห้อง
มันไล่กลิ่นขนาดนั้นเลย
มันมันมันระแวงอ่ะ
อ่า
พอมีคนบอกสสมาห้องห้องห้องโอ้โหหมาผมนี่แบบโอ้ผวาเลยอ่ะคือผมผมกะว่าถ้าไปเจอนายมงคลกิจอีกทีผมจะเอาหมาไปด้วย
อืม อ่า
เออ
เออเพราะว่ากลัวเขาจะมาทำร้ายผมไง
อืม
อืม
เออเพราะเพราะดูแล้วลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพลไง
ค่ะ
เออแล้วเขามองว่าพี่แล้วก็ทนายตั้มทนายรัชพล
ค่ะ
เออ
ทนายใดๆเนี่ยไปกลั่นแกล้งรังแกเขาอย่างเงี้ยพี่เหมือนแบบ
เออ
โรยประตูเรือใบ
ไปใช้เออ ไปโรยตะปูเรือใบแล้วก็เหมือนใช้ข้อกฎหมายเนี่ยไปกลั่นแกล้งเอาผิดเขาในหลายๆเรื่อง
เออ อ่ะอันนั้นก็เป็นการหมิ่นประมาทผมแล้วก็ทนายตั้มทนายลงนะก็เดี๋ยวก็จะไปแจ้งเพิ่มไงเออดีแล้วที่น้องแจ้งมา
เออ เออ ครับ
เอาเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งก็นี่ก็เป็นการใส่ร้ายประชาชนอีก
อืม
โดนอีกอะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปใส่ร้ายประชาชนในอะไรรัฐสภาอีกไปไง
อืม
โอ้โหหนักเดี๋ยวก็ไปร้องเพิ่มอีกนะเพิ่ม
เราเราเราดูข้อกฎหมายเกี่ยวกับเอ่อเอ่ออะไรจริยธรรมของนักการเมืองอย่างครับว่า
ครับ
วิวิพฤติกรรมของสสเต้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายโทษในขั้นไหนระดับไหน
เออ ร้ายแรงครับร้ายแรงอาฆาตมาตร้ายบุคคลอื่น
อืม ครับ
ดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชน
อืม
นะให้สัมภาษณ์บอกพวกเดชาตั้มรถรัชพลเนี่ยเป็นแค่อะไรเนี่ยวัชพืชโอ้โหดูดิ
เออ
โอ้โหดูถูกประชาชนไปแค่วัชพืช
ครับ
วัชพืชก็เป็นอะไรพืชที่เป็นไง
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ดูดิ
ประโยชน์อืมๆ
เหยียดหยามประชาชน
ครับ
เดี๋ยวผมก็ไปแจ้งเพิ่มอีกดีแล้วน้องบอกมานะเออผมลืมไปแล้วนะอ่าเอาเดี๋ยวไปแจ้งเพิ่มอีก
อืมๆ อืม
ต้องขออนุญาตเรียนถามคือตอนเนี้ยคดีแตงโมอ่ะมันกลายเป็นไม่มีความคืบหน้าละแต่มันกลายเป็นเหมือนพี่กับฝั่งสสเต้เปิดศึกกันอ่ะ
อืม ครับ อืมโอ้นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะผมรอ
ต้องขออนุญาตถามนะ
เออ
ไม่ผมรอตอบมานานแล้วคดีแตงโมนะมันคืบหน้าแล้วมันจบไปแล้ว
ๆเออ ครับ
วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนก็จะฟ้องแล้ว
อืม
แต่ไอ้คดีพวกคณะเนี่ย เนี่ยคณะวิศวะสองคนอ่ะ
ครับ
อ่าคนหนึ่งก็อ่ายูทูบเบอร์อ่านะงมมีดนะอีกคนหนึ่งก็
ครับ
ฆาตกรรม
เออ
สองคนเนี่ยไม่คืบหน้าแต่คดีแตงโมคืบหน้าจบแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อ
อืม
ก็รอส่งสารไงโอ้นี่ถามดีมากเยี่ยมขอบคุณมากเลยใช้ได้ช่องสามเนี่ยใช้ได้เจ๋วเลย
ครับ <laughs> คือคดีแตงโมเนี่ยจบไปแล้ว
นะ มันจบแล้ว
เข้าสู่เข้าสู่กระบวนการแล้ว
ก็ก็ที่จะฟ้องนี่ไงวันที่ยี่สิบสามแล้วเนี่ย
เออ
เหลือแต่คณะนี้แหละครับ คณะวิศวกรเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ไม่ได้จบกฎหมายแต่เป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมันแปลกประเทศเรา
อ่า
อื
เออนะครับมันจบแล้วคดีแตงโมมันคืบหน้ามันจบรอฟ้องแล้วไงพยานหลักฐานนี่ตั้งเท่าไหร่กี่แปดแฟ้ม
ม
สองพันกว่าแผ่นครบหมดแล้วอัยการพร้อมฟ้องแต่ปรากฏว่ามีนายอะไรอัจฉริยะกับนายมงคลกิจ
ครับ ครับ
นะเนี่ยที่ปรึกษาใหญ่เนี่ยว่าจะจะไปทำกระดงคดีอะไรต่างหากมาเนี่ย
ครับ อืม
บางคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมไหมสสเต้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำไมเข้าไปแทรกแซงการทำงานตำรวจเขาสอบสวนเสร็จสรุปแล้วอัยการฟ้อง
ครับ
เต้เป็นใคร นะพรรคก็มีอยู่เสียงเดียวนั่นเอง
ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นพลเมืองดีที่มีหลักฐาน
อืม
มีหลักฐานก็ต้องไปให้ตำรวจนี่พลตำรวจเสรีก็บอกแล้วเนี่ยอันเนี้ยที่พูดมาเนี่ยเดี๋ยวผมไปร้องเพิ่มอีกหน่อยนะเออนึกออกแล้วเอาอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวผมไปเพิ่มอีกคดี
ครับ เออ เออ และและ ครับ ที่เขา เขาตั้ง
เพิ่มอีกคดีหนึ่งแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
เขาตั้ง ครับ เขา
อ่า
ครับ
ตั้งทีมกฎหมายมา เอ่อ เอ่อ คุณอะไรนะ ชื่อ ชื่อไม่ได้ละ ทนายคุณโถอะฮะ ที่ที่เขาบอกว่าจะจะ
เออ เฮ้ย
จะ
ไอ้โถนี่มันไม่ใช่ทนายอย่าไปเรียกมันโดนเอ่อลบชื่อไปแล้ว
ครับ อา
อ่า
เดี๋ยวแจ้งความจับอีกคดีหนึ่งนะเพราะว่าไปอ้างตัวเป็นทนายเหรอ
เปล่า ๆ เขาเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็อ้างตัวเป็นทนายไหมในในโถเนี่ย
ไม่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 ได้บอกเป็นทนายเป็น
ถ้าอ้างตัวเป็นทนายน้องเป็นพยานให้พี่นะเดี๋ยวพี่ดำเนินคดีคดีหนึ่งเพราะนายนายโมนายอะไรบุญถาวรอันนี้โดนลบชื่อไปแล้วเพราะทำผิดมัญญาทนายความร้ายแรงโดนลบชื่อไป
เออ บุญถาวร ครับ อ๋อ ครับ
อย่าไปเรียกเขาทนายนะ
ครับๆ
เสียภาพลักษณ์วิชาชีพพี่
เขา เขาเหมือนจะ